สวัสดีครับชาวโซเชียลแคมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับพี่ตาน็อกเลสนะครับ วันนี้เรามาสอนเต้น บีบอยกันนะครับ เรามาดูกันเลยครับ Action
หมาตายหมา ตายร้องมั่งอ่ะ ลองอีกลองอีกลองอีก ลองอีก ลองอีก
วันเดือนวันเดือนปี ชักกะตุก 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 Are you ready?
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหล ห้าโหล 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 ห้าโหล
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
Are you ready? Hey! What's the matter? What's the go? What's the matter?
ชักกะตุก
What's the matter? What's the go? Yeah. Oh yeah.
Duh.
ชักกะตุก
Wow.
ชักกะตุก Why? Why?
Okay.
Are you ready? The end.
บ๊ายบายครับผม